เฮ้ยแข็งแข็งภาษา
เอ๊ะ เอาไงวะ
เมื่อกี้แสงอุตสายิงแสงอุตสาจัด
เอาเดี๋ยวดิ
ว้าว innocent boy ไอคนเป็น innocent เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์
เยี่ย เยี่ยเยี่ยภูมิช่วย
They'll understand you soon, it won't be long.
ทำตัวเป็นคนดีที่สุด นี่ฉับเดียวเองนะ
โอ้โห
ทำตัวเป็นคนดีที่สุด นี่นี่นี่ครับ ฉับเดียวเอง แน่
เราเดียวเองนะ
เบสมึงจะแม่นกว่าคนเล่นในคอมได้เหรอวะฮะ ถามเด้ อืม อืม วิ่งไป วิ่งไปหนีไปสุดโลกเลย รู้จักคอมน้อยกันไปสุดแล้วไอ้เบสฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า เฮ้ยเอ็นี่กดได้ด้วย เฮ้ยคืออะไรอ่ะอู้ อะไรอ่ะ
เครื่องสแกน
เออก็ อ๋อ ฮะเจ๊ ฮันแน่รู้จักคอมน้อยซะแล้ว
กูอ่อนให้กูอ่อนให้กูต้มมาม่าอยู่
กูรู้กูรู้กูรู้ ฮ่า innocent
นี่พี่แมนอยู่ไหน
แสดงว่าไอ้ภูมิ innocent ไอ้เบส
เว เมน
กูหาเมน
แน่รอสี่รอสี่
เอ้ ยรู้ดี เฮ้ย เบสเพื่อน เบสเพื่อนเราเพื่อนกัน เดี๋ยวกูตรวจให้ดู กูว่ากูไม่ได้เป็นโควิดสิบเก้า สู้คนคนคอมได้อยู่ รับสตอม นี่ไอ้เบสไม่รู้จักชะตากรรมของคอมซะแล้ว นี่ตัวประกอบไปซะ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 ตัวประกอบ
ลากมาทำเหี้ยอะไรกูยืนดูแบบ
ตัวประกอบ
แม่ง
จะสู้คนในคอมได้วะเบสฮะเฮ้ยกูคอมด้วยเฮ้ยกูคอมด้วยเบส
เอ้ย
สัตว์กูเตรียมมานะกูเตรียมมากูบอกเลย
เออ innocent เนี่ย
ไอ้โง่ มึงยิงกูทำไม ตำรวจช่วยกูได้ข้าวอยู่เนี่ย
เอา
เอา
ตายแล้ว
<laughs> เฮ้ย innocent ว่ะ
เฮ้ยอิโนเว้ยอิโนเฮ้ยกูอิโน
ไอ้เหี้ยเวท วิ่งไล่หาเลยเหรอเพื่อน ระวังไม่ไอเบสไก่ภูมิ
ไอ้เหี้ยภูมิจาก
ไม่เบสไก่ภูมิเบนไม่เบสไก่ภูมิเบนเชื่อกู
แล้วกูจะเชื่อใคร
เอ้ยโอเคโอเคโอเคกูรู้ละ
นี่
นี่ไงรู้จักเปล่าบีบีอยู่เนาะ
นี่เอ้ย เฮ้ยใครมันแอบหูจังวะ เสียงใครมันสะท้อนไอ้เหี้ย
บีบีไง headshot ไปที จุ๊บจุ๊บ
เอ้า
จุ๊บ
ตาลูกเหรอ
เออเปิดเลย โอ้โหอินโน
ไม่ ไม่
แล้วครับ
ไม่เบสไก่ภูมิอะ
สีแดงๆขึ้นหน้าจอครับตอนนี้ผมต้องวิ่งล่าคนนะครับน้องๆ
อีแต๋ว อีตอแหล
ว่ามันไอ้ไอ้ภูมิเป็นตำรวจ
เฮ้ยเป็นคนละเดี๋ยวผมรอมีดก่อน
ไอ้
อีตอแหล
ภูมิเป็นตำรวจ
มึงอย่า
ไอ้ภูมิเป็นตำรวจ
มามึงมา
ไอ้ภูมิเป็นตำรวจไอ้ภูมิเป็นตำรวจไอ้ภูมิเป็นตำรวจ
มึงมาเอ้ยรอมีดอยู่เอ้ย
ไอ้ภูมิเป็นจริงด้วยไอ้เหี้ย
ไอ้ภูมิเป็นตำรวจบอกแล้ว แสดงว่าไอ้เบส ไปเลยจ้า มันวิ่งไล่เลยเหรอวะ ตัวประกอบ
อึบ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 
การปาแบบ ultimate การปาแบบ ultimate ปาลำบากจังวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย innocent ว่ะเอาว่ะ หนีละ
เฮ้ย ผมรู้แล้วใครเป็นตอนนี้ผม
ไอ้ เฮ้ย
ว้า
ถ้ามาเป็นกลัวกูเดี๋ยวกูเตะ
นะกูมาแล้วกูไม่เห็นโดนฟันเลย
น้ำเสียงน้ำเสียงกูแบบมีมีชื่อเสียงไอ้วง
เอ้ยออกมาแล้ว
เอ๊ะ
โอ้
ที่นี่กูไม่ไปโรงเรียน
เอานะจอบักนะจอบัก
ภูมิอย่ายิงกูอย่ายิงกูอย่ายิง นี่ไงวะ
เฮ้ยตำรวจรอไว้หมดแล้ว เฮ้ย
เอ้ยหงุดหงิดอยากโดนฟันอะไรเงี้ยภูมิเอ้ยเบสหันหลังมาดิอยากโดนฟันตรงเนี้ยอยากโดนตรงเนี้ย
มึงมึง มึงอัดคลิปตอนไหนแมน มึงอัดคลิปตอนไหน
กวาดแล้วกวาดแล้ว
อืมมีเสียงกูด้วย
อัด เฮ้ย เฮ้ยอู้อู้
แกไม่ตายไอ้เหี้ยโอ้
ไอ้เบสไอ้ภูมิ หันหลังไอ้ภูมิหันหลัง เออ
เออไอ้เหี้ยกูตีประตู
แสงอุตสา
เป็นเหี้ยอะไรกับผมสีแดงวะ
มึงอัดอยู่ไหมเนี่ย
แก๊งเสียงอุตสาห์เฮ้ยไม่เป็นแก๊ง snowman มาทุกคน
ไอ้เหี้ยแม่กูถามว่าอัดคลิปไหมกูคุย
อะไรนะอะไรนะอะไรนะ
ถามว่าอัดคลิปอยู่ไหม
กูอัดตั้งแต่เล่นปันพีชแหละ แล้วกูก็เลิกอัดแล้วกูก็อัดตั้งแต่เข้าโมเดลละ
ไม่กูหมายถึงตอนนี้กูไม่ได้ถามว่ามึงตอนไหน
อัดอัดดิ อัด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 ตลอดเวลา
เอ๊ะ
เฮ้ยกู innocent เว้ยกู innocent เว้ย ด่าอะไร
innocent อะไรตามกูอีก
มีที่ทุบอยู่จำได้
ใครไล่ตามมึงกูไปทางซ้ายเอ้าเห็นไหมมึงเลี้ยวซ้าย
เหี้ย
เฮ้ยโอมึงกับกูนี่โอ innocent เว้ยเพื่อน มึงกับกู innocent
ไอ้ไอ้พวกเอวทำงานดิพวกเอว
เฮ้ยโอเพื่อนเฮ้ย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 คูเรียบร้อยกูชนะละ ไม่มีใครขากูได้ตอนนี้ โอ้จะยิงปืนน้ำอะไรกัน
เฮ้ยไอ้พวกเอวทำงานไอ้พวกเอวอย่าอู้อย่าอู้
เฮ้ยเฮ้ยโอ้เพื่อน เชื่อใจกูเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยค่อยๆคุยกันมึงกับกูน่ะเฮ้ยเฮ้ยมึงจะจ่อมาทางนี้เนี่ยระวังหลังนะเว้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้กูจะทำอะไรให้เชื่อใจได้ดีวะเฮ้ยเพื่อน เออ
โอ้ยแม่งเสียงสะท้อน
เอ้โอ้ ไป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 
นะโม โอ้ย โอ้ยสัตว์ไม่น่ายื่นขาออกไปเลย
เด็ก
ว่า
อีกูหาไป
มึงเดินออกมาทำไมอ่ะ ว่า กูที่ไม่ได้ออกจากบ้านไอ้เหี้ยกูกูกูแบบอื้อหือ
มองหน้า
เอ้ยอย่ามองกูอย่างนั้น
มองหน้าหาเรื่องค่ะ
เอ้ย เออติดติดแล้วไม่
แม่รัก
ว้าย อย่าตามมานะ
นี่นะนี่นะเฮ้ย
อุ้ยเหี้ย
ไอเบสเห็นไม่อยู่
เอา ตายแล้วเหรอ
ไอภูมิไอครั้งแรกกูว่าไอเบสเป็นมันจะเฉือนไอภูมิป่าวะกูก็มายืนมองเออไอเบสไม่เฉือนไอภูมิก็น่าจะไม่ได้เป็น ไอเฮียแมนชัวร์เลย
ฮะไป
เอ้ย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 พี่โอพี่โอเริ่มบันใบเบียงแล้วนะใบเบียง
อืมอืมโอ้ครับโอ้ครับ
กูเดินทางตรงไอ้แค่เดินตามกูระบบกูบ่ายเบี่ยงไอ้เหี้ย
ฮะ
เอ้ยตรงนี้เข้า
เอ็นนกไปเลยเนี่ย ฉัน นั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง
ไอ้พวกกูยิง
ฉันนั่งตกปลาอยู่ริม
กูยิง
มีคนยิงกันตายแน่เลยว่ะ
ไอ้แมนเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร อะไรอายุ
กูเนี่ยตกใจมึงแอบพี่อะไรแม่งดูขางตู้จะไม่ เหี้ย รอบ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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยเบสยิงกู มายิงมันเลยเบส
พี่แมนพี่แมนมาพี่แมนรอตื้อเหี้ยรอตื้อนั่นน่ะ
กูจะอยู่ทำไม
เห็นเอฟเฟกต์เด้อเห็นเอฟเฟกต์เด้อ
เหี้ย
เอฟเฟกต์มุม
ไอ้แมน
โอ้กูอยู่ด้วยไอ้เหี้ย
อุ้ยอุ้ยไอ้แมนไอ้แมนถือมีดไอ้แมนถือมีด
ไอ้ไอ้แม่ กูตกใจวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยแม่งกระจอกว่ะ
เฮ้ยล่อพื้
เออ
กระจอกแม่ง
ไอ้อยู่อยู่ทางตันด้วยไอ้สัตว์
ปืน
ไปละกูไม่เฝ้าเว้ยกูเป็นคนไม่เฝ้า
โอ้ไม่เฝ้าโอ้โหไม่เฝ้า
โอ้เอฟเฟกต์นี่อลังการจริงๆเลย
โอ้โห
อยู่
กูเบื่อ
อยู่เด็ด แต่แม่งเดี๋ยวกูมากูตัวเกมแน่
เฮ้
เฮ้ยนั่นห้องปิดตายนู่นน่ะฝั่งนู้นน่ะ
จริงจังเกมมิ่ง จริงจังเกมมิ่ง
เออ
ฮึบ เจ็ดจิ๋วชื่อบ้าน
โอ้ยไอ้เหี้ยแม่ง
ฮึบไอโอเล่นในมือถือต้อง คุม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ยิงมาเลยยิงเลย
โอ้แม่งไอ้
ยิงมาเลย
กูสูงยิงไม่ได้
ภูมิ อย่าทำ
โคตรเหี้ยเลยโอ้
ยิง มารับตีนเทน กูมารับตีนเทนมึงโอ้โหเพื่อนโอ้โห
เอ้า มึงโดนได้ยังไง เหมือนมึงอ่ะ
ว่ากูมึงว่าตัวเองเหอะชัด
เอ้ย innocent ว่ะ ฮ่าซ่อนในตู้เสื้อผ้า
ไอเบสไม่มีทาง ครั้งแรก หรือเปล่าวะ
เฮ้ยโรงหนังกูจำได้เนี่ยดีสุดละ เฮ้ยทุกคนฉันกำลัง นั่ง
อืมลูกชิ้นก็อร่อยเลยเนี่ย
กูเห็นผู้คุมกูเห็นผู้คุม
อื้อ
กูอยู่ให้เบสดีกว่าวะ
กินได้อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
เบสเพื่อน กูเชื่อใจมึง
เป้ง
เต็ม
เป้ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวกูไม่ได้เป็นโอ้โอ้โอ้เฮ้ยเดี๋ยวถ้าพวกเราสามคนไม่ได้เป็นไอ้ภูมิเป็นชัวร์
เป้ง มีพิรุษไอ้ผู้ไอ้แมนมีพิรุษ
โอ้โหกูวิ่งมาก็หมุนไอ้เหี้ย กูไปไปหาเขาได้ อุ้ย ก็สุดเจียวกูไม่อยู่
เบสมึงหยุดนะถ้ามึงเป็นมึงหยุดเลยนะ
กูไม่อยู่เอ้า
<laughs> นี่มันความแค้นส่วนตัว
กูหยุดมึงก็ยิงกูดิกูหยุดมึงก็ยิงกูดิเอ้ากูหยุดแล้วนะกูหยุดแล้วกูหยุดแล้ว กูไปเลยเว้ย กูไอ้ภูมิเป็นวะ ไม่ภูมิไม่เบสอะไม่ภูมิกับไอ้เบสอะกูพูดแค่นี้แหละ
ฆาตกรมึงหยุดนะฆาตกรมึงหยุดนะ
ไปแล้วไป
เนี่ยไอ้แมนมันโบยมันโบยแบบเนี้ยไอ้แมนเป็นชัวร์
กล้าพูดไอโอ๊ตโดนเชือดหลังควัก กูจะหัวเราะให้ดู
เออ เออมาตักกูชัวร์เลยโอ้ยหานี่มันเหลี่ยมว่ะ อุ้ยอุ้ย
เออไอ้เบคอะมึงแบบนี้
ยังจะคิดว่ากูเป็นอีกเหรอ
เออ
ยังจะคิดว่า
ไอเบสมันแดกยาอยู่ห้อง
ไอ้บูมเป็น
<laughs>
กูบอกมึงเร็วกูบอกมึงเร็ว กูบอกมึงเร็ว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  มันยังจะคิดว่ากูเป็นอีกเหรอมึงคิดดูดิ
เอ้ยเบสถ้ากูตายมึงยิบปืนกูเลย เดินล่อตี
อย่ายิงกูนะขอแค่นั้นแหละมาดูได้แต่อย่ายิงกู
อุ๊ย อ่ะมันเป็น
ยังไงไอ้เหี้ย
แต่เอ้ย ลูกผู้ชายคิดอะไรก็ลงมือ
โอ้
จำไว้ลูกผู้ชายคิดอะไรเขาต้องลงมือทำ
มึงจะวิ่งไปทำไมของเรา
ลูกผู้ชายเขาไม่ลังเลหรอกเว้ยฮ่าฮ่าฮ่า
ไอ้ซัดถ้ากูเล่นในคอม
เหี้ยบูม เหี้ยบูมไอ้บูมเล่นคอมอยู่ไอ้บูมเล่นคอมอยู่
อย่าหวังว่า
อยากโดนยิงไอ้อยากกระบาลแตกอะไรเงี้ย
ภูมิมึงยิบด้วยแล้วมึงแบบโชว์ skill ปืนระดับ ultimate ได้ยิงไข่มันให้แตกเลยเฮีย
มึงเจอ skill เดี๋ยวมึงเจอ skill ดาบระดับเอาตี้
กูเนียนยังวะกูเนียนยัง
รู้จัก Sword Art Online ดาบสั้นปะ
เออมึงดูหมีข้างหลังมึงด้วย
Sword Art Online ดาบสั้นอ่ะกู Snowman ดาบสั้นเว้ย
ของของมึงก็สั่นใช่ไหม
ชัวร์
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวครับ นี่
<laughs>
หลังใหญ่ๆพี่ชอบ ตายเออ สองวีเองให้กูเออ
โอ้